ม33 ม39 ม40ล่าสุดใครได้สถานะนี้อย่าเพิ่งถอดใจยังมีโอกาสได้เงิน 2,500 บาท 5,000 บาท 10,000 บาท มาดูกันครับว่าสถานะอะไรนะครับว่าจะทำให้คุณมีโอกาสได้เงินนะครับแต่ก่อนจะไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับว่าใครจะได้เงินเท่าไหร่นะครับม33ได้ 2,500 บาทม39ได้ 5,000 ม40ได้ 5,000 นะครับ ทั้งหมดเนี่ยมี29จังหวัดก็คือประกอบไปด้วย10บวก10บวก3บวก16นะครับ10จังหวัดนะครับกับ3จังหวัดเนี่ยจะได้2เดือน16จังหวัดได้1เดือนนะครับถ้าม39ม40อยู่ใน3อยู่ใน10บวก3จังหวัดจะได้2เดือนคือ 10,000 บาทนะครับถ้าม33อยู่ใน10บวก3จังหวัดได้2เดือนคือ 5,000 นะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นม33อยู่ใน16จังหวัดก็ได้ 2,500 นะฮะม39ม40อยู่ใน16จังหวัดก็ได้ 5,000 นะครับโอเค ทีนี้รู้แล้วนะครับว่าคุณจะต้องได้เงินเท่าไหร่นะครับผม ทีนี้คุณก็ต้องเช็คดูนะครับว่าตัวคุณเนี่ยตอนปัจจุบันนี้ได้เงินเท่าไหร่แล้วมี2กรณี1คือได้บางส่วนแล้วก็ยังได้ไม่ครบกับ2คือยังไม่ได้เลยสักบาทเดียวนะครับ โอเค คนที่ได้รับสถานะ อะไรก็แล้วแต่นะครับผม แต่สถานะที่สำคัญคือสถานะนี้นะครับ นี่ครับ คือเป็นสถานะที่ ตรงนี้นะฮะ จะเป็นเขียนว่า อันนี้เป็นสถานะของได้รับสิทธิ์นะครับอันนี้คือสถานะที่ ไม่ได้ รับสิทธิ์นะครับใครก็แล้วแต่ครับที่เป็นข้อมูลวันที่10เป็นไม่ได้รับสิทธิ์นะครับไม่ใช่สีเขียวนะอันนี้คือตัวอย่างผมเอาตัวอย่างของคนได้รับสิทธิ์มาให้ดู แต่อันนี้คือคนได้รับสิทธิ์ที่อัปเดตข้อมูลแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็น วันที่18ตุลาคมเหมือนกันนะครับสำคัญที่ดูวันที่นะครับคุณต้องดูวันที่ตรงข้างล่างนะ18ตุลาคม64สำคัญตรงนี้ถ้าคุณเป็น18ตุลาคม64ครับแล้วยังขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ สถานะนี้ยังไม่สถานะที่อัปเดตล่าสุดนะครับโอเคนะ เป็นสถานะที่ยังไม่อัปเดตล่าสุดหมายความว่ายังจะมีการเปลี่ยนสถานะอีกนะครับซึ่ง จากที่ติดตามกันมาครับทางประกันสังคมเนี่ยก็มีการบอกเอาไว้ว่าสิทธิ์เนี่ยจะเปลี่ยนนะครับทยอยเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับก็คือ10พฤศจิกายน64นะครับถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยสมมุติว่า ถ้าตรงนี้เปลี่ยนเป็น10สมมุตินะ10พย64นะครับถ้าเป็น10พฤศจิกายน64ถ้าอันนี้เนี่ยคือ ถ้าเกิดคุณได้งั้นคือคุณไม่มีโอกาสแล้วนะครับคือเปลี่ยนแล้วหรืออาจจะเป็นหลังวันที่10พยก็ได้นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยก็เลยวันที่10พยมาแล้วนะครับแต่ทางประกันสังคมก็ยังไม่ได้บอกว่าจะมีการอัปเดตข้อมูลให้วันไหนนะอันนี้ต้องติดตามกันนะครับแต่ข้อสำคัญที่ผมอยากจะให้ทุกท่านได้ติดตามกันก็คือ อย่าเพิ่งถอดใจนะฮะสำหรับหลายๆท่านที่ได้รับสถานะไม่ได้รับสิทธิ์และขึ้นข้อมูลวันที่ 18 ตุลาคม 64 ข้อมูลของท่านตรงนี้ยังเป็นข้อมูลที่ไม่ได้สรุปแน่ชัดนะครับเป็นข้อมูลที่ยังไม่ได้สรุปเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคนที่ไม่รับสิทธิ์เนี่ย แล้วทำการทบทวนสิทธิ์แล้วนะครับคุณยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนจากไม่รับสิทธิ์มาเป็นได้รับสิทธิ์ได้ มีโอกาสอยู่นะครับเพราะว่า พูดง่ายๆผมอธิบายง่ายๆเหมือน มันยังไม่ประกาศผลนะครับเหมือนสมมุติว่าคุณไปสอบนะฮะและยังไม่ประกาศผลว่าคุณสอบผ่านหรือไม่ผ่านนั่นแหละครับเหมือนกันเลยตอนนี้เหมือนกับทางระบบเขาเนี่ยยังไม่มีการอัปเดตยังไม่ประกาศผลว่าใครผ่านใครไม่ผ่านดังนั้นใครที่ได้สถานะไม่ได้รับสิทธิ์และเป็นข้อมูล 18 ตุลาคม 64 สถานะนี้ยังมีโอกาสได้เงินครับแล้วคุณก็จะถามผมว่าแล้วจะได้เงินยังไง ฮะก็ได้เงินเหมือนกับปกติเลยแต่ข้อสำคัญสิทธิ์คุณจะต้องเปลี่ยน จากไม่ได้รับสิทธิ์ก่อนนะครับแล้วเป็นได้รับสิทธิ์แบบสีเขียวตรงนี้แต่เป็นข้อมูลวันที่ 10 พฤศจิกายน 64 เป็นต้นไปผมใช้คำว่าเป็นต้นไปนะครับ เป็นต้นไปก็ อาจจะหลังวันที่ 10 พฤศจิกายน 64 วันไหนก็ได้อาจจะวันอื่นนะฮะวันไหนก็แล้วแต่แต่หลังวันที่ 10 พฤศจิกายน 64 หรือเป็นวันที่ 10 พฤศจิกายน 64 แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไล่ตั้งแต่วันที่ 7 ได้เลยนะครับถ้าเป็นข้อมูลวันที่ 7 8 9 ก็ยังถือว่าน่าเชื่อถือได้อยู่แต่ 10 จะน่าเชื่อถือสุดเพราะว่าเป็นวันที่ทางโฆษกประกันสังคมนะครับได้พูดเรื่องนี้เอาไว้อย่างละเอียดนะดังนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณไปตรวจสอบตอนนี้แล้วคุณได้สถานะ ตรวจสอบสิทธิ์นะครับและได้สถานะแบบนี้คือไม่รับสิทธิ์แล้วขึ้นข้อมูลวันที่ 18 ตุลาคม 64 อย่าเพิ่งถอดใจ คุณยังมีโอกาสได้เงินยังไงติดตามเอาไว้นะครับก็ตอนนี้ผมสิ่งที่ต้องติดตามกันนะครับก็หลักๆแล้วเนี่ยก็คือ อันที่1ก็คือวัน ประกาศผลนะครับ อันนี้ต้องติดตามจากทางประกันสังคมเดี๋ยวผมตามให้นะครับถ้าเกิดมีวันประกาศผลที่แน่ชัดมาอีกทีนะครับหรือว่าวันไหนหรือว่าข้อมูลเนี่ยจะไปป้อนข้อมูลเข้าไปในระบบของทางประกันสังคมวันไหนเรื่องนี้เดี๋ยวผมเอามาแจ้งชี้แจงขยายความแล้วก็เล่าให้คุณฟังนะฮะแล้วบอกด้วยว่าต้องทำยังไงนะครับอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตรงส่วนนี้นะครับสำหรับวันประกาศผลนะครับอันนี้ก็คือข้อแรกวันประกาศผล2ก็คือวัน คือพอวันที่ประกาศผลเสร็จใช่ไหมครับวันนั้นเนี่ยสิทธิ์คุณจะเปลี่ยน ก็คือเป็นได้รับสิทธิ์วันไหนที่คุณได้รับสิทธิ์แล้วนะครับวันนั้น ผมแนะนำนะให้คุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนตั้งแต่วันนั้นแต่เป็นไปได้ถ้าคุณว่างตอนนี้นะครับคุณผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนไว้ล่วงหน้าเลยก็ได้เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ย พร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยก็ทำให้คุณโอนเงินได้ง่ายขึ้นนะครับต่อให้คุณไม่ได้เงินแต่ว่าคุณผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนไว้แล้วนะครับการรับเงินต่างๆนะ ก็จะสามารถรับได้ง่ายขึ้นนะเวลา ใครก็แล้วแต่โอนเงินให้คุณนะครับ ก็แล้วแต่คุณนั่นเองนะครับตรงนี้ ก็ลองดูนะครับว่าสิทธิ์คุณเปลี่ยนเป็นได้รับสิทธิ์ไหมถ้าได้รับสิทธิ์คุณจะได้เงินแน่นอนก็ไปผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับนับแต่วันนี้เลยก็ได้ลองไปทำดูนะฮะผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยทำได้ทุกธนาคารนะครับแล้วแต่คุณสะดวกว่าจะชอบธนาคารไหนถ้าทุกธนาคารก็สามารถทำพร้อมเพย์บัตรประชาชนได้หมดเลยนะครับหลังนั้นครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับหน้าที่ก็คือรอวันประกาศผล รอวันประกาศผลเสร็จก็ รอวันเงินเข้านะครับอันที่3เงินเข้า ซึ่งเงินเข้าเนี่ยการโอนเงินนะครับตอนนี้การมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะฮะทุกบางครั้งก็บอกโอนทุกพฤหัสบางครั้งก็บอกโอนทุกศุกร์นะครับ มันตอนนี้ก็คือต้องติดตามข่าวจากประกันสังคมครับแต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าพฤหัสกับศุกร์ก็จะมีการโอน ทุกทีนะครับผมเพราะว่าถ้าคุณสังเกตเนี่ยผมก็จะมีคลิปอธิบายนะครับผมว่าจะมีการโอนวันไหนบ้างนะครับพฤหัสกับศุกร์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นวันเหล่านั้นนั่นเองครับก็ต้องติดตามวันโอนเงินแล้วพอถึงวันโอนเงินครับเขาก็จะทำการโอนเงินให้กับคุณโดยโอนผ่านบัญชีที่คุณผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนครับโอนให้คุณโดยตรงเป็นเงินสดด้วยนะคุณก็กดออกมาใช้งานได้เลยนะครับตรงส่วนนี้ครับก็ ยังไงครับคุณฟังคลิปนี้แล้วนะครับก็ถ้าเกิดว่าคุณฟังคลิปนี้มาถึงตรงนี้นะฮะผมขอสอบถามคุณหน่อยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยคุณตรวจสอบสิทธิ์แล้วคุณได้สถานะแบบไหน คุณได้สถานะไม่รับสิทธิ์แล้วเป็นข้อมูล18ตุลาคม64นี้หรือเปล่า ถ้าใช่ ก็แสดงว่าคุณยังมีโอกาสได้เงินนะครับอย่าเพิ่งถอดใจนะฮะยังมีโอกาสที่ทำให้คุณจะได้เงินในครั้งนี้นั่นเองนะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดครับที่ผมต้องรีบนำมาฝากทุกท่านครับจะได้ไม่เข้าใจผิดกันนะครับแต่สำหรับใครหลายท่านนะครับที่ได้รับสิทธิ์แบบนี้แล้วนะฮะ ตรงกลุ่มนี้นะอันนี้คือรอโอนเงินนะครับอันนี้ที่ผมพูดเนี่ยคือกลุ่มที่สถานะสีแดงไม่ได้รับสิทธิ์ เท่านั้นนะครับแล้วก็ขึ้นข้อมูล18ตุลานะครับถ้าเกิดคุณเป็นได้รับสิทธิ์แล้วเงินยังไม่เข้าเนี่ยอันนี้เนี่ยคือขึ้นอยู่กับการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนของคุณแล้ว ถ้าคุณผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเรียบร้อยนะครับเสร็จสิ้นทุกวันโอนเงินก็จะโอนเงินตามปกติให้กับคุณนั่นเองครับตรงส่วนนี้ก็บอกผมด้วยนะครับว่าคุณได้สถานะไม่ได้รับสิทธิ์แบบนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็จะถ้าคุณได้แบบนี้ก็คือคุณมีโอกาสที่จะได้เงิน 2,500 บาท 5,000 บาท 10,000 บาทแน่นอนครับก็คือข้อมูลล่าสุดที่ผมนำมาฝากกันสำหรับม 33 39 40 ใครที่ตามเรื่องนี้อยู่ครับอันนี้ข้อมูลที่นำมาฝากกันต้องผมเลยรีบมาแจ้งทุกท่านได้ทราบเลยครับถ้าเกิดมีความคืบหน้าอย่างไรเพิ่มเติมครับมีอะไรอีกผมจะรีบแจ้งทุกท่านได้ทราบก่อนใครครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ